วันนี้เรามาลากปลาเช็คไซส์ปลากันนะครับผม โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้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 ไป โอ้ โอ้โห ปลา4 เดือนครับมาใส่ใกล้ๆ
มาพี่
โอ้ นี่โอ้เสมอกันอยู่ครับ โอ้4 เดือน นี่ครับเช็คไซส์ปลา4 เดือนครับปลานิลกับปลาทับทิมแปลงเพศครับเดี๋ยว จะจับไปทำกับข้าวบ้างนะครับผมดู นี่เลยโอ้โห
ไซส์ใหญ่ๆเลย
ไฟเสมอกันมากครับ นี่ โอเคเดี๋ยว ไอ้สินเดี๋ยวพอถ่ายเองเก็บเอากระมังมาให้หน่อยเอาถังปลาให้หน่อย นี่ครับปลาสั้นๆครับ ปล่อยน้อยๆครับช่วงนี้ให้อาหารมันรับจ้างเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะจับไปทำกินบ้างครับโอ้ย
ไซส์ใหญ่ๆเลยเอาค่ะไซส์
ปลา4 เดือน เสมอกันมากครับ1 2
โอเค
2 3 3อู้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
4 5 5 ตัวครับใช้ได้เลยครับ6
ไซส์กำลังอร่อย
8 9ทำแดดเดียวได้พอดีเลยครับนี่ใส่ขนาดนี้
อู้ ไซส์เด็ดเดียว
4 เดือนทำแดดเดียวเนาะ เหมาะเลยครับทำปลาส้มปลาแดดเดียวครับนี่
พอดีเลย
ก็เสมอกันนะไม่ได้ต่างกันมาก ปลาไม่ได้ต่างกันมากเลยครับไซส์ปลาโอ้ ให้อาหารมันละเวลาครับใช้ได้เลยโอเค นี่ สวยมากสวยมาก
อันนี้ปล่อยลงพื้นใช่ไหมคะ
ปล่อยลงพื้นเลย
โอเค
โอเคครับ
ใส่เสมอมาก
นี่เลี้ยงกินในครัวเรือนได้
ปล่อยแล้วค่ะ
ยอด